อืม
Hello สบายดีสบายดี
ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่
Clean head clean head
ตอนนี้ clean เห็ดอยู่วิธี clean เห็ดวิธีปอกเห็ดเด้อนี่เด้ออืมปอกเห็ด
มันจะถามเมียจะบอกเห็นยังเมียเอ้ยเปิดระบบไฟมันก็สิ
ระบบไฟบ่
อ่าไฟหยังเห็นบอกว่าเฮ็ดตัวนี้มันเนื้อควบมีด
อือหือเอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่อเมริกา พี่น้องเอ้ย
สนุกคือสมบัติปัดเฮ็ดบ่
ตีนถีบมือเกิดเนี่ยมือปากกัดตีนถีบบ่
มันก็บอกแน่นี่ที่ไหมมันก็บอกว่าสนุกสุขสบายว่าจะปาดเฮ็ดจนมือ
สร้างสิได้เงินแต่ละเส้นแต่ละร่อนพี่น้องเอ้ย
มือเป็นไฟว่าซั่นติ
เหตุเป็นไฟแหละผู้ปัดหัวเงิน
อืม
เลี้ยงบ่ประเทศโอ้ยยังบ่อยากออกคือเนาะ
เอานางเอก
ผมก็พูดน้อย
นี่แน่นี่แน่เด้
นางเอก
เห็นหน้าอายุไวๆบ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่น
ฮัลโหลสบายด
อืมี มา clean เห็ดนำกันเด้อ
เออ เป็นนักมีแต่พวก
เด้อพี่น้องเลยเนาะ
เออ
clean head น้ำกันนี่แล้ว
ซื้อมาแล้ว
สื่อมาแล้วก็มา clean
กินก็ส่งตลาด
clean แล้วก็ไปส่งตล
เตรียมจัดส่ง
อืมมีตู้ก็นั่งเบิ่งบาดนี้
าด เลือกออก
มีเจอนางคุ้ม
อืมที number
เจอนางคุ้มมือ
บ่
number
กับข้างนางคุ้มอยู่พุ่น
ครับผู้ใดผู้ใดอยากได้กล้ามให้มาปัดเห็ดปัดอยู่เปิดเบอร์ฮอดคำตับ
เจ็บ
ไผอยากได้ไผอยากไผอยากได้กล้ามมาปัดเห็ดเด้อ
อ่าเฮ็ดแพ็กแล้วตัวนี้ เอาขึ้นรถแล้วนี่รถคันหนึ่งอีกยังอีกคันหนึ่งอืมเอามาเข้ารถคันใหญ่สิเตรียมส่งเตรียมออก เตรียมออกแล้วมื้อนี้มีอีก อันนี้ <coughs> อันนี้รถเฮือนบนประชุมกันนี่ อันนี้บนเมียนเฮ็ดอีก ตัวนี้ก็แล้วแล้วสิเตรียมส่งเอ่อสิไขให้เบิ่งว่ามันหลายมันน้อยส่ำใดเอ้อบ่มีหม้องเบิ่งเลยมันเต็ม เต็มคักเฮ็ด เต็มคัก <coughs> ประมาณเอ่อต้นหนึ่งเนาะอยู่นี่เนาะ2,000กว่าพาวตัวนี้ประมาณต้นหนึ่งแม่นเบิดมีแต่เห็ดเบิดอยู่ทางในนี่มีแต่เห็ดทั้งนั้น อืม อันนี้เป็นบ่อนซื้อเห็ดตัวนี้ให้ station ซื้อเห็ดอยู่หม้องนี้ยังบ่ทันได้เปิดซื้อ station ซื้อเห็ดอันนั้นรถคันนั้นเตรียมส่งอันนี้หม้องปัดอยู่พี่ มีรถอีกคันหนึ่งอยู่หั่นเต็มคือกันเห็ดนี่คนมาบ่พอปานใดนี่ยังขาดอยู่สามสี่คนมาปัดมื้อนี้
อะไรแต่ต้องมาหาจ่ายเงินของลูกน้องแล้วคือเขาเฮ็ดพวกยูทูบนั่นน่ะจ่ายเงินลูกน้องได้เงินเดือน YouTube ออกแล้ว เออ
ยังว่าท่านผ่านค่ะ
ในมือหนึงนะผู้ actor เด้
พันหนึ่งค่ะ
แต่มือหนึ่งพยายามเฮ็ดก็ไม่เลยแต่มือหนึ่ง
เออ
โอเค bye
bye bye ขอบใจละลาย
everybody bye บักนั้นได้ bye แม่งน่ะ
Say goodbye.